ครับพอดีวันนี้นะครับผมไปสั่งนะครับสปอตไลท์นะครับแบบเป็นแผงโซลาร์เซลล์มานะครับแล้วผมว่าราคาเดี๋ยวนี้มันถูกมากนะตัวนี้นะครับยี่ห้อโซลาร์ไลท์นะครับได้มาสองกล่องนะครับก็คือตัวโซลาร์เซลล์กับตัวแผงเขานะครับตัวนี้อยู่ที่เขาบอกว่าอยู่ที่สี่สิบห้าวัตต์นะครับตัวนี้ ได้มาสองกล่องแล้วมีรีไอ้สองอันก็คือตัวสปอตไลท์กับตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็รีโมทอันหนึ่งแล้วก็ เป็นน็อตสี่ตัวนะครับ ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูความสว่างเนาะผมสั่งมาตัวนี้ในราคารวมส่งแล้วนะอยู่ที่สามร้อยหกสิบสองบาทนะครับ แต่ก่อนเนี่ยราคามันค่อนข้างจะสูงนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมว่าราคามัน จับต้องได้ผมเคยซื้อมาครั้งหนึ่งแล้วแหละราคาประมาณหกร้อยกว่าบาทห้าร้อย หกร้อยเนี่ยนะครับใช้มาปีกว่าแล้วมันใช้ดีนะครับก็เลยเพิ่ม เพิ่มนะครับเพิ่มวัตต์ขึ้นมาแต่ว่าตัวนี้ราคามันถูกลงเนาะเดี๋ยวมันจะมาเปิดให้ดูนะครับตัวนี้ก็เป็นรีโมทนะครับ ก็เปิดปิดได้เนาะ นะครับสามร้อยหกสิบห้าบาทนะครับเอ้ยสามร้อยหกสิบสองบาทเดี๋ยวจะลองปิดไฟให้ดูว่าตัวนี้มันจะสว่างขนาดไหน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะปิดให้มันมืดๆหน่อยเนาะ นะครับอ่ะ อ่าเดี๋ยวลองถ่ายไปทางนู้นเนาะนะครับอ่าครับก็จะ สว่างประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือนะครับ เปิดไฟ พวกสปอตไลท์พวกนี้นะครับมันจะเปิดปิดเองตามแสงอาทิตย์นะก็คือช่วงที่แสงอาทิตย์ตกมันก็จะเปิดนะครับแล้วก็ช่วงเช้ามันก็จะดับเองนะครับระยะการใช้งานของของตัวเดิมที่ผมสั่งมานะใช้ได้ปีกว่าละมันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้ก็จะไปติดหน้าบ้านราคาเดี๋ยวนี้ก็น่าซื้อนะหกสามร้อยหกสิบสองบาทรวมส่งแล้วนะครับ สั่งผ่าน Shopee นะครับสำหรับคนที่สนใจก็ลองจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างตัวนี้ไม่ได้ขายนะครับก็คือเอามาถ่ายดูให้เพื่อนๆดูว่าไฟเดี๋ยวนี้มันมันถูกแล้วมันก็โอเคมากกันน้ำได้ด้วยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับก็เผื่อเป็นการตัดสินใจเนาะนะครับก็ ประมาณนี้ครับ ส่วน น็อตพวกพุกอย่างเงี้ยครับมันใหญ่เกินนะส่วนมาก ไม่จำเป็นต้องฝังขนาดนี้ก็ได้ใช้แค่สกรูตัวเล็กๆขันก็อยู่แล้วเพราะน้ำหนักมันค่อนข้างจะเบานะครับไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย ครับก็โอเคครับประมาณนี้นะครับมาอัดให้เพื่อนๆดูกันโอเคครับสวัสดีครับ